สบายดีมือนี่สิมาสานกระตากระตาไม่ไพ่เริ่มตูนตกสองเส้นเอาเส้นที่สมมาสานเข้าไปในนี้เส้นที่สเขามาสานเข้าไปแบบลายคัดธรรมดาเริ่มจุดใจกลางจากบนนี้ บนนี้แล้วเราก็เอาตอกใหญ่มาเสียบเขาวางเสียบเขาวางแล้วก็บิดตอกเซนใหญ่เข้ามาแบบน,นี้บิดแล้วก็พับพับเข้ามาหักคืนมาสารเข้าไป กนเข้าไปอยู่ในเส้นน้อยนั้นแล้วก็เอาโต๊อาเส้นน้อยมาสานอีกอาโตอกเส้นน้อยมาสานแล้วก็พับโตอกเส้นใหญ่หันอมกอดเอาโตอกเส้นน้อยนั้นแล้วก็หักกลับคืนมาสานเข้าไปตามว่างโตอกเส้นน้อย สานเข้าไปแบบน,นี้แล้วก็เอาตอกเส้นน้อยเข้ามาสานสานเข้าไปสานแล้วก็เอาตอกเส้นใหญ่มาพับเกี่ยวเอาตอกเส้นน้อยนั้นแล้วก็พับคืนเข้าไปพับเข้าไปสานเข้าไปตามว่างของตอกเส้นน้อยนั้น แล้วเอาตอกเส้นใหม่มาสานเข้าไปอีกแล้วเอาตอกเส้นใหญ่หักลงมาแล้วก็เกี่ยวคื้นพับเข้าไปในว่างของตอกเส้นน้อยนั้น ถือว่าเขาได้หอบหนึงแล้วหอบที่สองแล้วเ่อกอตอกน้อยมาสานเข้าไปแล้วก็พับเข้าไปแบบนี้พับตอกสินใหญ่อมเอาตอกสินน้อยแล้วก็พับคืนมาตามวางของตอกสินน้อยนั้นเอาเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง ุนได้ขนาดความต้องการของเฮาเขายังไดกลนกระตาน้อยใหญ่สำไดสำพอดีใส่งานในครอบครัวของเฮา กฏกุณตาสำร็จขั้นต่อหนึ่งไห้เก่ากดเริ่มสานคจะสานเอากดแหกเบื้งความยาวของเส้นโต ว่ามันบอเสมอกันเราก็ยับดึงให้มันเสมอกันแล้วเราก็เริ่มไผ่เก่าต้อไปจนอ้อม ใส่ไหมขัดก้นกระตาเพื่อาร์มแข็งแรง เริ่มสานเลยสานลายคัดธรรมดาพี่น้องแต่ว่าการสานนี้หดต้องได้สานไปสองเส้นพร้อมกันสานจัดเข้าไปคุดลงแบบนี้คุดลงยันลง เพื่อว่าได้หุบทรงกระตาบนเจมันก็ยางเลรเจา้อง้องได้ระวังเพราะว่ายันตอกหนึงห่งรักการสานนี่เขาจะสารไป เบื้องซ้ายหรือไปเบื้องขวาก็ได้สาตรไลคัดคือกัน สานไปเรื่อยๆเฮามักทุบห้างแบบใดเฮาก็ดเอาถ้าว่าเฮาพอแล้วเฮาก็ต้องได้ไผ่เก่าทางปากกระตาอีกจากสองสามห้อสานพอตามความต้องการเฮาแล้วเฮาก็มาม่วนปากกระตาบาทสุดท้ายตอกเส้นทีหนึ่งม่วนลงไป ส้นที่สองเอาลงไปแบบนี้สินที่สามก็เอาลงไปคัดกันไว้แบบนี้พี่้นงเสินที่สี่ 4, ก็เอาลงไปคัดกันไว้เราจะเอาฮอดห้าสินเนาะส้นที่ห้าสินที่ห้าคัดลงไปาหาฮอดสินที่ห้าแล้วเราก็มาเอาทางปลายของเส้นที่หนึ่งนี้ ม้วนกับคืนไปตามเส้นที่หนะั้นม้วนกับคืนไปตามเส้นที่หเอาไปอยู่ทางลังของเส้นที่หแล้วเราก็เน็บส้นของมันเข้าไปในเน็บส้นของมันเข้าไปในแล้วก็ฮักต่อไปแล้วก็เอาเส้นที่2นี้เข้าไปเข้าไปตาม,มาตามเส้นที่ห้า พับไปคนนั้นเมื่อมันยาวเขาก็หักออกแล้วก็เน็บปลายมันเข้าไปไหนปลายเขาไปไหนหลังจากเน็บปลายมันเข้าไปไหนแล้วเขาก็พับตอกเส้นตอไปอีกแล้วก็เอาเส้นสุดท้าย่วนที่มันเหลือนิดม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปแล้วมันยาวเขาก็หักตอกแล้วก็เน็บปนายเน็บป้าทางไหนแปบนี้นี่โนะซีดน้ำให้โตมันออน อนสุดท้ายก็ยากเด้เหาต้องได้ระวังเพราะว่ายันตอมันหักต้องได้สอดเข้าไปทางในแล้วดึงออกมาข้างนอกดึงออกมาข้างนอกแล้วก็เอาปลายมันสอดกลับเข้าไปท้างในอีกค่อยๆเห็ดไปเทื่อละสิ่งเทื่อละสิ่ง แล้วเราก็จัดแปลงให้มันเสมอกันขั้นตอนสุดท้ายก็เห็ดหูกระตา ิดหูไว้ใส่ใส่พาย สำเร็จแล้วพี่น้องกระตาใส่พักหรือว่าใส่ป่าใส่หน่อไม้ใส่มมใสยังก็ได้ล่ะพี่น้องขอบใจหลายๆใหที่เบิ่งวิดีโอนี้